สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินองุ่นนิ้วมือนะคะว่ามันเป็นรสชาติยังไงของออสเตรเลียตัวนี้กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท ลองชิมดูนะคะ
ไม่ใช่ของจีนนะ
ไม่ใช่ค่ะ ของจีนไม่ใช่ของจีนกิโลละสองร้อยบาท ตัวนี้ของออสเตรเลียนะคะ เป็นรสชาติยังไงลองมาชิมกัน
กำลังจะบอกว่าโลละสามสิบห้า
นี่อร่อย กินนะ พี่ปามา อ๋อมาหุนอะไรค่ะ มากินนี้อร่อยปะ
มันคือเรื่องทางอะไร
อืม กับไฟมาครับนะ อันเนี้ย จะมีความเปรี้ยวกว่า
นิดหน่อย
นิดนึงอืมใช่ไหม เปรี้ยวกว่านิดนึง
เย็น
แต่โดยรวมถือว่าอร่อย ไม่มีเม็ดนะคะ กินได้ทั้งเปลือก อืม อร่อย อืม อร่อยไหมหยิน
อร่อย
กินดีกินดี
อันนี้มือคนเลย
อืมเท่านิ้วมือเลยค่ะ อร่อยมากต้องไปลองชิมดูนะตัวเนี้ย ถ้าใครชอบเปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดเดียว
หวานอมเปรี้ยว
อืมอืมอืม อร่อยมาก